สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เชฟอินดี้ของเรามาทำอะไร ใครรู้บ้างนี่คืออะไร ใบจันนะ ใบจันเราจะมาทำอะไรเอ่ย นี่ ต้องมาดูที่หม้อนี้เลย ดูจากความเดือดนะครับ นะครับ ทำไก่คั่วใบจันนะครับ ตอนนี้กำลัง รวนอยู่บุบบับบุบบับอยู่นะครับ ดูนะครับ ตอนนี้กำลังทำต้มให้เดือดแล้วก็เพื่อที่จะให้เปื่อย เดี๋ยวตอนเที่ยงนี้ก็ สมาชิก FC ของเชฟอินดี้ที่หมู่บ้านลีลาดาก็เตรียมพบกับความอร่อยได้ นะครับ อันนี้มีอีกเมนูหนึ่งเป็นของ แฟนเชฟอินดี้นะครับ อันนี้คือ นี่ขนมจีน แกงป่า อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้อินดี้ไม่ได้ทำครับ อินดี้ทำแต่อันนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวรอชมรอรับประทานกันนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกับ FC ที่ได้ทาน นะครับ ว่าจะ อร่อยไหมยังไง งั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับ หลังเที่ยง สวัสดีครับ